เปรียบเทียบปีใหม่กับหลังปีใหม่เนาะ ถ้า ช่วงก่อนปีใหม่นี้ก็ยังทรงๆอยู่นะฮะปีใหม่นี้ก็ยังทรงๆอยู่แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็น ข่าวดีสำหรับคนเลี้ยงหมูที่ พอจะ เริ่มมีกำไรพอจะมองเห็นแสงสว่างแล้วณตอนนี้นะฮะเพราะตอนนี้กำลังราคาก็กำลังอยู่ในมุมบวก มันจะเป็นช่วงฤดูหลังเก็บเกี่ยวพอดีคนก็กำลังพอมีตรงตังซื้อของแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ถามว่าราคาดีไหมช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในแนวบวกแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือหมูนะมีน้อยลง ถามว่าความต้องการก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็คือกำลังเลี้ยงน้อยลงมันก็เลยดูเหมือนกับ หมูเนี่ยมันจะขาดขาดหน่อยนึง ถ้าเปรียบใส่ช่วงก่อนปีใหม่ก็ยังอยู่ ที่หกสิบ หกสิบกว่าหกสิบกลางๆแต่ตอนนี้ก็น่าจะไต่ขึ้น ถึงน่าจะถึงเกือบเจ็ดสิบแล้วครับประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าๆแล้วคือถามว่าถ้าถ้าเป็นสถานการณ์เรื่องหมูเนี่ย สองปีมานี้เพิ่งจะมีช่วงนี้ที่พ่อค้าถามหาหมูนะเพราะแต่ก่อนมานี่มีแต่คนเลี้ยงถามขายแต่ตอนนี้คือสถานการณ์ก็เริ่มจะกลับละกลับมา ปกติเนี่ยจะมีแต่คนเลี้ยงถามถามขายแต่ตอนนี้นี่คนซื้อเริ่มถามหาหมูละ ตรุษจีนเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะ น่าจะอยู่ในมุมบวกอยู่นะฮะ ถ้าอยู่ราคาอยู่ระดับนี้ผมคิดว่าน่าจะพออยู่ได้นะครับทั้งคนเลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งเขียง ทั้งคนคนซื้อแล้วก็คนบริโภคเนี่ยถ้าราคาอยู่ประมาณนี้ก็คิดว่าทุกฝ่ายน่าจะแฮปปี้นะฮะ ถ้าเป็นเขียงเนื้อสดเนี่ยมันจะแตกต่างจากช็อปนะครับถ้าเป็นเขียงเนื้อสดนี่ต้องคูณสองนะฮะ ถ้าอย่างสมมติว่าถ้าหมูเป็นเจ็ดสิบเนี่ยเขาต้องขายได้ร้อยสี่สิบกว่า อันนี้เรื่องเรื่องหมูสดนะฮะ ถ้าต่ำนี่จะเป็นในส่วนในตัวเมืองที่ยังมี การแข่งขันกันสูงนี่อาจจะมีต่ำกว่าคูณสองแล้วก็อาจจะมีลบนะครับแต่ถ้าเป็น ยัง พื้นที่ห่างๆอย่างพื้นที่ในชุมชนข้างนอกเนี่ย จะ ต้องคูณสองนะครับถึงจะได้เพราะเพราะถ้าเป็นทาง ข้างนอกในตัวเมืองนี่ปกติหมูเนี่ยราคาจะสูงอยู่ที่สามชั้นเนาะ สามชั้นนี่ราคาจะสูงแต่ทางบ้านนอกนี่มันขายไม่ได้นะครับสามชั้น เขาไม่ค่อยนิยมบริโภคกันจะเป็นการขายเนื้อมากกว่า ยังไม่น่านะฮะเพราะตามที่ผ่านมานี่ก็คือต้นทุนอาหารเราเนี่ยมันมันจะค่อยๆทยอยลงยังไม่มีเพิ่ม เหมือนกับเหมือนกับช่วงนี้มันจะมา balance กันเหมือนไม่เหมือนช่วงปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่หมูถูกอาหารแพง แต่ตอนนี้เนี่ยระหว่างราคาหมูขยับขึ้นอยู่ประมาณ ถ้าพูดถึงว่าปีที่แล้วเนี่ยเจ็ดสิบบาทเนาะเอาราคาหมูตัวเจ็ดสิบบาท ถ้าเปรียบใส่ปีนี้ปีนี้ยังมีกำไรนะ เพราะปีที่แล้วนี่ราคาอาหารจะสูงกว่าเนี่ย มันเป็นอาชีพตั้งแต่บรรพบุรุษเรามาก็อยากจะให้เกษตรกรทุกคนน่ะ รักษาอาชีพนี้ไว้เพื่อสืบลูกสืบหลานของเราต่อไปครับถึงแม้จะน้อยลงไปแต่ก็อย่างว่าครับคือรายย่อยเนี่ย เป็นเหมือนที่ไปเร็วมาเร็วครับถ้าราคาดีเขาก็กลับมาเร็วไม่เหมือนรายใหญ่ครับ